แม่โบคะเมนูหกเดือนแรกควรมีเนื้อสัตว์ไหมคะแล้วทานเต็มมื้ออ่าทานเต็มสามมื้อช่วงกี่เดือนคะโอเคก็จริงๆนะคะวัตถุประสงค์ของการที่เรานะคะให้ลูกกินข้าวนะคะหรือว่าอาหารเสริมตามวัยนั่นก็คือว่าเราต้องการให้ลูกนะคะได้รับเอ่อ ธาตุเหล็กวิตามินนะคะเกลือแร่ต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะที่นอกเหนือไปจากในส่วนของนมแม่หรือว่านมผงเองนะคะเนาะและสิ่งที่เราต้องการให้น้องเด็กนะคะได้กินได้เร็วมากที่สุดนะคะนั่นก็คือธาตุเหล็กเพราะว่าธาตุเหล็กเองก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะธาตุเหล็กบำรุงสมองนะคะบำรุงเลือดนะคะเนาะแล้วก็จะช่วยป้องกันภาวะซีดนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือควรมีเนื้อสัตว์เลยนะคะเนาะเออในส่วนของหกเดือนแรกถ้าเราแนะนำนะคะคือควรที่จะได้ธาตุเหล็กนะคะมาจากในส่วนของเนื้อสัตว์มากกว่าในส่วนของผักนะคะเนาะจริงๆผักก็มีในส่วนของธาตุเหล็กเหมือนกันนะคะอย่างเช่นแบบผักใบเขียวอะไรพวกนี้ก็จะมีธาตุเหล็กแต่ว่าถ้าเทียบกับเนื้อสัตว์อะค่ะธาตุเหล็กอะไรพวกนี้เขาจะมีน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าหกเดือนแรกก็คือมีเนื้อสัตว์คุณแม่สามารถที่ให้ลูกกินค่ะ ถ้าลูกไม่ได้แพ้อาหารนะคะคุณแม่สามารถที่จะรันให้ลูกกินได้หมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไข่แดงไข่ขาวนะคะเนาะเอ่อไข่แดงไข่ขาวตักกินพร้อมกันได้เลยนะคะเนาะเอ่อ ไก่หมูเลือดเอ่อตับอะไรพวกนี้ค่ะคุณแม่สามารถที่จะหาให้น้องกินได้เลยนะคะถ้าลูกไม่ได้แพ้อาหารอะไรใดๆนะคะแต่ว่าพยายามอย่ากินเดิมๆซ้ำๆแต่ว่าถ้าช่วงแรกๆที่เริ่มทดสอบว่าแพ้ไหมแพ้ไหมก็อาจจะให้ลูกกินแล้วก็สังเกตอาการต่อจากนั้นสัก สองสาม วันว่าเออกินชนิดนี้แล้วแพ้หรือเปล่าหรือว่ามีอาการผิดปกติอะไรอย่างไรไหมนะคะเนาะแต่ก็คือจะต้องกินให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะให้ได้เร็วที่สุดนะคะเนาะโอเคไหมอืมก็จะต้องมีตั้งแต่ข้าวนะคะโปรตีนเนาะข้าวก็คือคือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะที่เรามีในบ้านที่คุณพ่อคุณแม่กินอะไรก็คือให้ลูกกินตามนั้นนั่นแหละนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของวิตามินเกลือแร่ก็คือผักผลไม้ต่างๆเนาะแล้วก็ในส่วนของน้ำมันที่ใส่ลงไปเพื่อช่วยเพิ่มหนักตัวลูกนะคะเนาะโอเคไหมถ้า หกถึงแปด เดือนก็บดลักษณะเป็นเนื้อโจ๊กนะคะเนาะให้ลูกเต็มให้ลูกกินนะคะต่อมื้อเนี่ยถ้าสมมติว่าให้เต็มมื้อจริงๆอ่ะช่วงแรกๆให้ลูกกินให้ได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะถ้าเต็มมื้อเลยอ่ะจะต้องประมาณสักห้าถึงประมาณแปดช้อนโต๊ะอันนี้คือเต็มมื้อนะคะในมื้อนึงอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแล้วก็ประมาณ แปดถึงสิบ เดือนคุณแม่ก็ให้ลูกกินสองมื้อนะคะพอสิบเดือนถึงหนึ่งปีคุณแม่ก็ให้ลูกกินสามมื้อนะคะรสชาติอาหารใส่ได้แค่เกลือไอโอดีนการที่ใส่เกลือไอโอดีนเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ลูกกินเค็มแต่ว่าให้กินเพื่อที่เกลือไอโอดีนค่ะ ป้องกันโรคเอ๋อมันจะไปสร้างนะคะสารที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของไทรอยด์นะคะเนาะก็จะช่วยป้องกันโรคเอ๋อนะคะทีนี้คือไตของเด็กค่ะจะยังทำงานได้ไม่ดีจะทำงานได้ดีเทียบเท่าผู้ใหญ่เราค่ะก็ประมาณสักสองปีเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องกินอาหารที่ไม่ต้องมีรสอะไรเลยเป็นรสธรรมชาติที่ได้จากพืชผักนะคะผลไม้ของเรานะคะเนาะโอเคไหมอ่าแล้วก็ใส่เกลือปรุงรสเข้าไปแค่นั้นเองนะคะต่อไปนะคะคุณแม่